มีปัญหา
สายสีน้ำเงินเนี่ยกินรวบสภาสูงเลยกินรวบสภาสูงเพราะกระบวนการที่เรื่องทั้งเรื่องคุณสมบัติเรื่องการบล็อกโหวตเนี่ยนะฮะ
คุณว่าเขากินรวบฝั่งสายสีน้ำเงินบอกว่าผมไม่ได้กินรวบแต่ผมมีฝีมือ
ก็ดูสัดส่วนนะสายสีน้ำเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนสายสีส้มหน่อยรองลงมา
สิบแปดคน
สิบแปดคนนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์ สายแดงเก้าคน
อ่า เก้าคน
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าสายเขียว
สาย สายเขียวสายบ้านป่ากับสายโน่นนะนะ
อ่า อ่า อ่า
สามคน
อ่า
สายกลุ่มทุนเขาว่าประมาณสามคนแต่ทับซ้อนกันอยู่ประมาณห้าคน
สามคน โอ้ยน้อยจัง อื่นๆยี่สิบเจ็ดคนอันนี้อาจจะอิสระหลุดมาบ้าง
ใช่ อ่าทับซ้อนกันอยู่
แต่สุดท้ายพอมันมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมดไหมทุกอย่าง
โอ้อำนาจการต่อรองระเบิดระเบ้อเลย
ไม่ต้องต่อรองกับใครโหวตปั๊บประธานได้รองประธานได้
โอ้ ได้หมดครับ
อ่าโหวตเลือกอาองค์กรอิสระได้ไหม
อืม
ก็เกินครึ่งแล้วไง
โอ้ย อย่าไปพูดถึงเลยมายังไงก็ผ่านตอนนี้สวที่กำลังยังไม่ประกาศนะแต่เขาเคลื่อนกันแล้ว
อ่า ยังไม่ประกาศนะ อ่า
สายน้ำเงินเขาคึกคักตีปีกปั๊บปั๊บเลย
ก็บอกว่ามีติวเข้มแล้ว
อืม
เหมือนติวสสใหม่เลย
พี่ช้าง
ติวสวใหม่
ติวเข้มสวใหม่เนี่ยเขาติวมาก่อนหน้านี้
อ่า ครับ
ก่อนหน้าที่จะมีการเลือกเขาจับไปอยู่ในที่รวมกันแล้วติวเข้มโดยคนที่มีฝีมือ
อ่า แล้วติวว่าเอ้ยคนที่เป็นเป้านะเป็นเรดาร์ที่สื่อจะมาสัมภงสัมภาษณ์วิธีตอบควรจะเป็นยังไงตอบเลี่ยงยังไงตอบยังไงไม่ให้ตรงประเด็นตอบยังไงไม่ให้มัดตัวเอง
อ่า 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 นี่คุณไปรู้เขาอีก
อ่ารู้ดินะ อันที่สองเขาบอกตอนนี้เก่งเหมือนรู้ข้อสอบแล้วว่ากกตจะประกาศรับรองในวันที่แปด
เขาสัญญาณเนี้ยมันชัดมาตั้งแต่เมื่อวันอังคารวันพุธครับ
อ่า ครับ อ่า
ว่า กกตน่าจะยืดระยะเวลาในการประกาศออกไป จากวันที่สาม อีกห้าวันหรือหนึ่งสัปดาห์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันจะตกวันที่แปดวันที่เก้านี่แหละ
และ และก
อ่า
สวสายสีน้ำเงินจะแปลงร่าง
อ่า
เป็นสายสีเหลือง ใส่เสื้อเหลืองไปรายงานตัว
โอ้โห
เหมือนกับใส่เสื้อเหลืองตอนไปเลือก
ตอนนั้นที่เมืองทอง
ครับ
ก็เป็นแบบนี้นะ
ถูกต้อง
ใส่เหลืองกันพลึบเลยรอบนี้จะเป็นแบบนั้นอีกหรือไม่ตอนนี้
ตอนนี้ นอกจากได้หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วยังไม่พอ
อ่า
ยังไปตุ้ยคนอื่นมายี่สิบคนอีก
<laughs> นี่นี่นี่คุณกะไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ไอ้ไอ้เบ็ดเสร็จทางทางสภาสูงเลยเหรอ
อ่า คือหนึ่งร้อยสี่สิบคนนี่มันก็เด็ดขาดอ๋อ
อ่า
กลัวว่าถูกสอย
อ๋อ
กลัวว่าถูกสอย
ก็เลยต้องไปรวมพลังกันก่อน
อ่า ตอนนี้จะไปรวมกลุ่มอื่นรวมทั้งสำรองด้วยนะ
อ่า
เพราะว่าสำรองลำดับยี่สิบรางวัลตามมาสมมติถูกสอยยี่สิบคน
ต้องเข้าค่าย
ถูกต้อง
อืม
นะ
ต่อมาตอนนี้มีการล็อกกันแล้วเดิมทีก็บอกจะมีคู่ชิงแต่ตอนนี้คู่ชิงท่าทางจะเพลาลง
อ่า ครับ
เพราะศิลปะในกระบวนการจัดการสู้คนนี้ไม่ได้ครับ
ตอนนี้ ชื่อที่มาแรงที่สุดคือชื่อมงคลสุรสัจจะนะ ที่จะผลักดันให้เป็นประธานวุฒิสภาเป็นใครพี่โอ
นี่ท่านมงคลสุรสัจจาเนี่ยท่านเป็นอดีตผู้ว่า และเป็นอดีตอธิบดีกรมการปกครองและเป็นคนหนึ่งที่ครม.มีมติแต่งตั้งให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยชนะพี่ช้าง
อ่าใช่แต่ไม่ได้เป็น
อ๋อ นี่สมัยนั้น
อ่า
สมัยนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
อ่า ครับ
สมัยนั้นแต่งตั้งข้ามหัวคนยี่สิบสี่คน
อืม
ขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยครับแต่สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุนี่เกิดอุบัติเหตุ
อ่า อ่าก็ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นตัวเองต้องขอประกาศสละสิทธิ์ครับ
อ่าแล้วสุดท้ายเนี่ยหลังเกษียณไปก่อตั้งพรรคบุรีรัมย์พัฒนา
อ่า
ถือว่าเป็นสายตรงบ้านใหญ่สีน้ำเงิน
<laughs> โอ้เป็นคนที่นั่น
อ่าสนิทสนมกับพี่เน
อ่า ชัดเจนเลย
อ่า
นี่พี่ช้างรอบที่แล้วในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแต่งตั้งมงคลสุรสัจจะ
อ่า
เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาเลย
ใครแต่งตั้ง
ทรงศักดิ์ทองศรี
ทรงศักดิ์ทองศรีและ
อ่า
พอไปสมัครสวมาจากบุรีรัมย์เลือกสมัครที่บุรีรัมย์ไง นะครับตอนนี้เนี่ยเราดูนะถ้าเกิดสวสีน้ำเงินเนี่ยยึดสภาแล้วอะไรที่น่ากลัว คือองค์กรการยึดองค์กรอิสระ
องค์กรอิสระที่รอการเลือกตั้งเอารอบแรกก่อนนะคนแรกก่อนเลยพี่ช้าง
อ่ะ
กลุ่มแรกที่จะโดนตอนนี้
ศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่คนนี้
อืม
ต้องไปโน่นก่อนเดี๋ยวจะมีการเลือกเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ปปช
นี่ จะมีการโหวตเลือกไอ้นี่ก่อน
ครับ
กลุ่มแรกคือประธานศาลปกครองสูงสุดกับ
อื ม
เลือกอันดับแรกก่อน
อ่าประธานศาลปกครองสูงสุด
เพราะรอรอเข้าไปแล้วรอคิวอยู่
แล้วก็รอแล้วก็สวชุดอ่ารอโหวต
แล้วก็รอโหวต อ่าเนี่ยเร็วหรือช้า
อ่า
ได้ไม่ได้ลุ้น
อีกศาลหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือศาลรัฐธรรมนูญครับกลุ่มนี้จะหมดวาระลงในเดือนพฤศจิกา
อ่า
ทั้งสิ้นสามท่าน
ครับ อืมต้องสรรหาใหม่
สรรหาใหม่
แล้วก็อีกห้าคนจากเก้าคน
ก็ อ่า นี่ปีเจ็ดสิบ
ปีเจ็ดสิบก็คืออีกสามปี
และที่ร้ายกว่านั้นคือปปชอีกชุดหนึ่งเดือนธันวาคมสามคน
ปปช อ่า ที่จะครบวาระ
โอ้โหพี่ช้าง
ธันวาปีนี้นะ
ใช่
แล้วพออ่าอีกมีอีกสองคน
มี มีปปชอีกสองคนที่ตอนนี้
ที่ค้างอยู่
ค้างอยู่รอลุ้นอยู่ว่าฝ่าด่านไปได้หรือไม่
อืม
นอกจากนั้น ยังมี ผู้ตรวจการแผ่นดินคตงอีกเจ็ดหกกับหนึ่งเป็นเจ็ดคน
ครับ แต่ไม่แต่คิดแผนก็คิดไปนะแต่ตอนนี้การล้มกระดานสวกำลังกระหึ่มเลย
เออ ผมก็ได้ยินเหมือนกันนะว่ามีกระบวนการบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้น
ครับ
คุณสมบัติสวการได้มาซึ่งสวและ จำนวนสวที่เป็นอยู่ที่เกี่ยวพันกับการเมืองมันทำให้เกมการเมืองควรที่จะล้มการเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะไหม
นี่ดูดิมีการร้องกันเยอะแยะยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับกลุ่มผู้สมัครสวกลุ่มสาม
เขาร้องกันละนาวเลยเนี่ยเนี่ย อ๋อ
สอง สามและก็สิบสี่เข้ายื่นต่อกกตขอให้ตรวจสอบการหัวเลือกสววันที่หนึ่ง
หัว อันนี้ ยี่สิบแปดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
มีอะไรนะ
พลตำรวจโทคำรณปัญญาแก้ว
อืม
ยื่นหลักฐานต่อกกตกรณีบล็อกโหวตครับ
อ่า ค้านการรับรองผล
ต่อมาคุณจักรพงษ์คงปัญญาผู้สมัครสว
นะ ก็ไปร้อง
ยื่นต่อกกต
อืม
คัดค้านการรับรองสวครับล้วนแล้วแต่มีผลต่อการพิจารณาเนี่ย
วันเดียวกัน
คุณพานิชเจริญเผ่าผู้สมัครสวอยุธยายื่นต่อกกต
คัดล้อคัดค้าน
คัดค้านขอให้การเลือกสวเป็นโมฆะครับเออสวจะทำยังไงอ่ะ
มีการ เยอะจริงๆและไม่ใช่แค่ไปร้องคัดค้านผลนะมีการร้องให้ล้มการเลือกตั้ง
อ่า เออ
ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะเริ่มที่คุณสนธิญาณสวัสดี
สนธิญาณสวัสดียื่นอัยการสูงสุดขอให้ตรวจสอบ
ครับ
และส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยครับ
อืม ครับคือตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนหรือว่าผู้สมัครไปร้องเองไม่ได้
โอ้โห อืม อ่า
ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะต้องร้องผ่านอัยการสูงสุดหากอัยการสูงสุดเพิกเฉยในสามสิบวันเขาสามารถร้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เลย
อ่า อันนี้ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะ
ครับ
นับหลังไปถ้าสามสิบวันถ้าอัยการเพิกเฉย
แปลว่า อ่า
ไม่ยื่นไปกกตคุณสนธิญาณยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญเลย
แต่แต่มีผู้สมัครอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
ไปร้องต่อศาลปกครองให้ผลการเลือกเป็นโมฆะด้วย
ขอให้คุ้มครองฉุกเฉินก่อนอย่าเพิ่งรับรอง
อ่า อ่า
และให้เป็นโมฆะครับ
อืม
รอบนี้ประชาชนคนไทย ที่สนใจทางการเมืองและไม่สนใจทางการเมืองเรากำลังเจอมรสุมอยู่เรื่องเดียว เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงหนีเสือไปปะจระเข้แท้ๆเลย
นี่ นั่นแหละครับ
ชะตากรรมคนไทยเป็นแบบนี้นี่คือเรื่องสว.